ทุกคนเขาบอกว่าเจ้ากันแดดตัวเนี้ยมันกันรังสี ยู วี ได้ทุกประเภท แล้วตัวพี่เปิ้ลอายุก็เยอะแล้ว อย่าให้ใครมาหลอกเราได้ แล้วพี่เปิ้ลจบสายวิทย์มาต้องพิสูจน์ไปดูกันค่ะ อุปกรณ์ในการทดสอบมีแผ่นเซ็นเซอร์ แล้วแท่งสีดำๆอันนี้ก็คือจะเป็นรังสี ยู วี เรากดไปที่แท่งสีดำจะมีรังสี ยู วี ออกมา แล้วเราก็ส่องไปที่แผ่นเซ็นเซอร์เปรียบเสมือนเป็นผิวของเรา เวลาที่รังสี ยู วี โดนผิวของเราโดยตรงโดยที่ไม่มีอะไรมาปกป้อง รังสี ยู วี เนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแก่เร็ว ผิวเหี่ยว ผิวมีริ้วรอย แล้วก็ผิวไหม้ดำ ยิ่งเราส่องนานปริมาณรังสี ยู วี ยิ่งมากเนี่ยก็คือจะยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยเข้มขึ้นเข้มขึ้น ดูจากสีม่วงก็จะมีสีที่เข้มขึ้น อันนี้จะเป็นการทดสอบโดยที่ไม่ได้ทากันแดด เราจะทดสอบกับครีมกันแดดโจลาสมาเป็นสูตร Aqua Sunscreen เราก็ป้ายกันแดดที่แผ่นเซ็นเซอร์ จากนั้นเราก็ยิงรังสี ยู วี ไปที่แผ่นเซ็นเซอร์ ยิงให้ทั่วเลยทั้งบริเวณที่มีกันแดดและไม่มีกันแดด บริเวณที่มีกันแดด ถ้าเราป้ายกันแดดออก รังสี ยู วี เนี่ยไม่สามารถสะท้อนกันแดดลงไปที่ผิวได้ กันแดดตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติทั้งสะท้อนรังสี ยู วี แล้วก็ดูดซับรังสี ยู วี เอาไว้ที่กันแดด ไม่ให้ทะลุไปที่แผ่นเซ็นเซอร์หรือผิวหน้าของเรา ใครอยากลองกันแดดตัวนี้จิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ